สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป
แต่ตะระตัดตัด โอ้ยหอน กิน กับสวัสดีจ้า ลาบจะลาบ ผักผักผัก ปลาทูอยู่ทะเล มาพี่น้อง
เขาหนึ่งไม่ไหม้ฮ้อนๆพุ่นน่ะ
เอากิน เห็ดไหมมัน อุ้งอังเอา
โอ้ยฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฮ้อนคัก
แรงหยาดนอนมาเป็นอยู่จะว่าอยู่ทึ่งนั่นบ่หอนอยู่
แล้ว
ฮะ
ฮ้อนคือกันนั่นล่ะ
หมองบ่หอนปานนี่ เสียกูรวดน่ะ นี่ล่ะ เข้ามาเข้ามา อู้ยหอนพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดจังได ไฟก็สะท้อนวับวับอยู่นี่ โอ้ย พอดีเลยบัดนี้ไฟ เข้ามา
จะได้กินบ่ไข่ของเฮา
ฮะ
ไข่ของเฮามันจะได้กินบ่
เอาใส่นี่ก่อนใครเอาไปใส่ถุงให้ไปมันสิไปกินของเฮียนบ่
กินว่า จังแล้วมึงกินแล้วมึงมาไล่ถามมา
มันไปใส่ หอนพี่น้องเอ้ย หอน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  หอนคักหอนแน่ ทูแซ่บอยู่ดิ
แซ่บกินได้ไหมเอา
กินบ่
ฉันก็บ่ค่อยหิวข้าวนะมื้อนี้ ฉันหุ่นดี ฉันกำลังสิหุ่นดีฉันเลย
หิวข้าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะค่ะว่าสิย้ำคือฟังหุ่นอยู่เฮ็ดบ่เป็น ฟังพุ่นฟังพี่กับพี่น้องกันแก้วปะ แก้วน้ำพริกนุ่มๆ นี่ มื้อนี้กับข้าวหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นตัวมันขับเนาะ
กำลังต้มไข่หั่งๆอยู่บ่ทันได้สุก
มันตัวของขัดแหละ เนาะ มันเสียใจไป อย่างนี้ มามาพี่น้องโอ้ยไฟก็อันนี้ย้อน มืดดำ บ่กินลาบดิบอ่ะ
เนี่ย
ลาบดิบนะ
มึงได้กูกินอะไรเด้อลาบ
ลำแต่แต่ อ้าว ไปปูนใส่เขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แบบนั้นหน่อยมันจับควมเด้อ
ไป บักสร้างบ่
แบบนั้นอีกทั้งสองคนมันน่ะ
บักน้อยน้องมันบ่
เห็นคุณครูไปมันแล่นมาบัดเดี๋ยวว่ากูน้ำตากูย่อย
เนี่ย
มันเห็นคุณหนูฤทธิ์ไปมันแล่นมาสวัสดีแต่ที่สวนว่า
อืม
แต่ครูก็สิบอกว่าก็บ่ใจนี่แม่นบ่
อืม
มันก็ใครใจเนี่ย น้ำตากูออก รีบตุน กูจอบมึงแต่มันดีนะ ว่ามันสินั่งหนีจับมองมันบ่ดื้อเลยหรอก
อืม
มันจะบ่ดื้อบ่ดีเลย
บัดนี้ยายบ่อยู่มันก็สิอยู่กับตาเลี้ยงเลยบัดนี้เนาะ
อยู่กับตาวะ ไม่ตัวซับมัน
คุยลาบ
ใครดอกแม่ยังดีกบ เดี๋ยวไปยังได้เห็นแต่บักหน่อยกูก็น้ำตาออก
อืม มันคือยอดมือมาใส่ อืม
ยายนั่นให้ มาบักบัวเราบักบัว
เออยอดบวบนะ
เพิ่นเอาให้
มื้อนี้อากาศร้อนเมื่อย
โอ้ย ขอโทษขอ แซ่บอยู่ที่แจ่วอันนี้ โอ้ย สมัครแขน
แซ่บหลายติ
ได้ที่ตาย แซ่บหลาย แซ่บลวกผัก ดอกบักอื้ออีปูให้ ผู้ใดผู้เด็ดมาใส่ตะกร้ามันเลย
เด้อ
มื้อเช้านี้ เขาสิเฮ็ดกับเขามันขี่รถผู้ใดมาบ่ มันก็เสียเส้นเนาะ
เออติ
เอาๆ คุณครูก็จะบอกลาก็ปิดนี่ก็จะว่าตัวเนาะ อย่าไปปิดนะ มันฉลาดอยู่เด้มันเห็นผู้ย่างเข้าไปบ่ทันได้ คนบ่ทันได้อันย่างไปมันย่างไปก่อนเนาะมันฉลาดอยู่ดีมันยังไปว่ารู้จักวัดดีโอ้ว่า
มันเห็นครูติ
ผู้อ้วนๆก็สิหูหนูนิดตัวเนาะ แม่นบ่ เห็นกูแหม่แม่นกูหนูนิดเหรอมั้ง
ผู้อุ้มก็อ้วนอยู่
เทียบน้ำตาที่ย่อยนะ มาแล้ว ขายลูกชิ้น ขายดีครับผัวไปขายอยู่บ้านสร้างเมียขายตัวถูก
ไป
ลมขายของดี มันขยัน ขายนี่มันจะขายดี ขายพวกลูกชิ้น เขากินกับแกล้มมันบ่คือขายขนมขายขนมขายบ่ดีหรอก ขนมนอกจากเขาจะเฮ็ดทรง เฮ็ดทรงก็ยัง ไว้อยู่เฮ็ดนะ นั่นล่ะมันแบบนี้ดี มันยายนี่นอนตะเวนบ่ได้ฮ้อน ฮ้อน
เอาบอกไปเงี้ยงานบ่
มันจะมาอยู่อ่ะ
เอาก็เจ้าสิมาอยู่ถึงตัวใหญ่ใหม่
ยายเด้อ
เอ้ยใหม่
ไม่เด้อ
ไม่ ไม่ของตัวนะ
มันถามไปเจ้าตอนไหน
เอากูพายายปองเขาไปทำดิ
เดี๋ยวจะไปกันพาไป อินิกนอนอยู่นี่ล่ะ
มันต้องมาอยู่แล้วล่ะ ต้องมาอาบน้ำมาลงก่อนสิขึ้นมาใหม่อยู่สั่น
ไอ้อินิกนอนนี่ล่ะ นอนอยู่บุ บอกอีสมนั่นเป็นหมู่มันน่ะ
ก็ไม่อ่านบอกอีนี่
เล็กน้อย ต้องคอยใส่มัน
มึงก็โทรถามได้คำมึงก่อนค่อยออกไป
เติมเงินเราได้เราจะตับมันกินนะวะ
เอาถามเน็ตถามไลน์แล้วเนี่ย
เราบ่มีหรอก
เด้
บ่มีเฟซมีไลน์แล้ว ให้ปู่ได้
อืม
มีเงินในหาวเนาะ <laughs> หาวนะก็เมียหาวเมียหาว
บ่มี
บ่โดนดอกพี่น้องเดี๋ยวก็สิเอาตัวนางเอกมาเปิด
บุญ
ไปพ่อแฟนแหละบุยว่าซั่นเพื่อนบอกว่าบุยว่าซั่น สวยเด้พี่น้องเอ้ย หน้าคมอยู่พุ่น
ไม่ห่างมาหาเสน่ห์ติ
มาหาเสน่ห์ บ่ออก YouTube นี่สิเป็นหยังบ่เนาะมักสาวนางหลาดิ
บัดสิว่าว่า
เอ้อ เบิดคำสิเว้า กับเขาก็อึดๆอยากๆลุงมาบริจาคลาบดิบว่าซั่น เอาเนื้อมาให้ เอามาให้น้องเราล่ะ กูหิวข้าวนะกูดูหันกูบ่กล้าถามกิน กูหิวข้าวจนสั่นเนาะ
ก็กูยังได้ไปกินนั่น เกาเหลา
เราอยู่ไส
เฮือนยายลำ
กูหิวข้าวจนกูสั่นเนาะ
กูก็หิวข้าวคือกัน
แต่บอกอีปู่ไปตำมึงไม่ให้กินหยังเดี๋ยวสิไปอยู่ดอก มันมากูกวนๆได้อยู่ข้างหลังกูปวด
มันยังไม่เห็นเนาะ
เก็บเอาให้มันดู มันจะปวดไปดิ มันว่าเจ้า มันบ่ว่า
ก็เผ็ด
คนที่รู้จักว่ามันเอาเขามาให้
เอาปะ เผ็ดแจ่วไปแอนแต่ว่าแซ่บอยู่
มักมันเนี่ย มันพริกจังซี่ ยายมันเผ็ด
ไข่ข้างๆ ก็สุกบ่ทัน เอาไปกินกับตำถั่วมื้อเนาะ ซื้อถั่วมาตำ
ปิ้งหม่ำอีกตัว ปิ้งหม่ำอยู่
ฮะ
หม่ำก็ซื้อนะ มันอารมณ์เด้
หม่ำขอยาวๆ หน่อย ดำๆ
ขวอ้วนๆ ปิ้งเอา น้ำอืด ก็อิ่มแล้ว ก็ตาย ก็บ่ได้อยากมันก็เลย
ให้ยายยุ่นก่อน
นะ
ยายยุ่นดิ
บ่ได้ใส่บาตรหลายมื้อแล้ว ก็อดใส่อยู่
แต่พัดกูมานอนอยู่ มึงใส่บาตร
โอ้ กูนอนเมื่อใดกูสิใส่บาตร กูก็ตื่นเช้าแล้วเนาะ กูตื่นสวยเนาะ กูเบิ่งยูทูบดึกนะ เว้าโทรศัพท์นะ อันนั้น พุ่ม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  กูเฮียนมึงได้ยินว่ากูเว้ากับไผ
กูมาสิได้ยิน
กูเว้านำแต่บ้านเฮานี่เด้นี่
เด้ ได้ยินกูก็บ่ฮู้
จำเสียงได้บ่ฮู้บ่ แต่ไอ้วีบ่ฮู้เด้ เปิดให้ไอ้วีฟังอยู่
บอกกับไผ มันก็บอกกับมันน่ะ
บ่ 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 บอกภาษาน้องหลา
แต่อีปู
น้องหลา น้องหลา I love you มีผู้หญิงบอกเขาไม่ยังเนาะ กูก็อิ่มแล้วพี่
อ่ะ
อู้ อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้ล่ะจ้ะ ฮ้อนเอ้า
เอาฮ้อนลงไปส่วน
เดี๋ยวบุญเดือนสี่ก็สิพาไปเต้น ตึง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  บ่ได้เฮ็ดลาบวันนี้ จงรักจงหลง จงรักจงหลง บ่ได้กิน จ้ะ ไปกันแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย